สวัสดีครับ กลับมาพบกับอีกแล้วนะครับ กับ Tiger ATV นะครับ วันนี้นะครับผมยังคงเอา 2 ตัวนี้นะครับ มานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ รถดีๆนะครับ ยังอยู่นะครับ อยู่ที่ เจ้าของตัวจริงจะมารับไปเมื่อไหร่นะครับ2คันนี้ครับ ฝั่งซ้ายรถอเมริกานะครับ Eaton นะครับ รุ่นนะครับเข้ามาใกล้เลยฮะ Sierra นะครับ 90 cc 2 จังหวะนะครับ รถเดิมมากนะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วครับ รถเดิมมันดูยังไง เข้ามาที่ถุงหุ้มโช้คครับ พลาสติกยังใสๆฮะไม่มีขาดเห็นไหมฮะ คือรถจอดนะครับว่าง่ายๆนะครับ กุญแจ 2 ดอกนะครับ อันนี้ Eaton แท้ไม่ได้เปลี่ยนกุญแจนะครับ Eaton แท้นะครับนี่เห็นไหมรถเดิมๆมาจากศูนย์ เดิมๆมายังไงครับ ดูคันนี้ ไฟใสไหมฮะ เจ้าของ จ่ายตังค์เพิ่มมานะครับออปชั่นตัวนี้นะครับ เพิ่มมาแล้วก็ไม่ได้ต่อใช้งานนะครับ เพิ่มมาแต่ใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลงรายละเอียดแต่ละคันกันนะครับ อีกคันนะครับคันนี้เป็น Fireball นะครับ Fireball 90 นะครับ คันนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่ามีเกียร์ถอยหลังมาดูตรงนี้ครับถอยหลังง่ายๆเลยนะครับ มาดูตรงนี้นะ นี่ฮะเดินหน้านะครับนี่ ถอยหลังนะครับ ก็เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับ เป็นเครื่อง 90 cc นะครับ2จังหวะเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะฮะ เรามาดูกันนะครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นมาบอกนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตัวสีเทานะครับ คันสีเทาเป็นรถอเมริกานะครับนะแบรนด์ Eaton นะครับ คันนี้ผมเปิดอยู่ที่ 38,000นะครับ 38,000นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ มาลองขี่มาลองดูรถก่อนได้นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ มาดูอีกคันหนึ่งครับ คันนี้ Fireball 90นะครับ มีเกียร์ถอยหลังนะครับ คันนี้เปิดอยู่ที่ 38,000เช่นเดียวกัน 2 คันนี้ราคาเท่ากันครับ แต่วันนี้จัดโปรโมชั่นครับเหมาไปเลยครับ2คันนะครับ เพราะว่าที่บ้านไม่มีที่จอดแล้วนะครับ เหมาไปเลย2คันนะครับ 70,000ถ้วน นะครับ ฟังไม่ผิดครับ 70,000ถ้วน ก็ตกคันละ 35,000นั่นเองนะครับ ผมเปิดถ้าใครจะมาซื้อแยก 38,000 38,000นะครับ แต่ถ้าใครยกคู่เลยนะครับ เอาไปเลย เอาไปเล่นเลย วันเด็กปีนี้นะครับ เอาไปเล่นเลยนะครับ 70,000ถ้วนนะครับ ฟังไม่ผิดแน่นอนครับ 70,000ถ้วนครับ ได้รถแบรนด์อเมริกา อันนี้เป็นแบรนด์ ไปส่งออกไปรัสเซียครับ แต่ผลิตในไต้หวันนะครับ โอเคนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เรามาดูรอบๆกันนิดนึงนะครับ ก่อนไปนะครับ วันนี้มาสั้นๆนะครับ มา เดินมาดูรอบๆครับมา เดินมาดูรอบๆเลย เดินมาดูรอบๆครับ เดี๋ยวผมพาชมดูรอบๆนะครับ นี่ฮะ เดิมแค่ไหนลองมาดูกันนะครับ ไฟไม่มีแตกนะครับ นี่เปิ๊บนะครับ คันนี้มีแตกหน่อยนะครับ แต่คันนี้มีเกียร์ถอยนะ รถทั้งสองคันนะครับเป็นยางเดิมติดรถทั้งคู่นะครับดูสภาพยางเดิมติดรถฮะ ก็คือไม่ได้ใช้ครับแปลว่าเครื่องมันสดฮะนี่ก็ยางเดิมติดรถครับเนี่ย เอาไปใช้ได้อีกนานครับนะเป็นยางนอกนะครับไม่ใช่ยางไทยนะ อ่ะเรามาดูกันแต่ละคันสตาร์ทกันยังไงนะครับผมขอสตาร์ทคันน้ำเงินให้ดูก่อนนะครับมา น้ำเงินครับบิดกุญแจ นะครับ กด ให้มันเป็นรูปหมุนอย่างนี้นะครับกำเบรกครับช่วยกำเบรกหน่อย กำเบรกนะครับแล้วก็สตาร์ท ทีเดียวติดนะครับ ทีเดียวติดอ่ะลองขึ้นหน่อยครับเชิญขึ้นครับ ขึ้นเลยครับ เดี๋ยววันนี้เรามีพรีเซนเตอร์นะครับมาขึ้นให้ดูนะครับอ่ะขึ้นกันหมดเลยฮะ อ่ะขึ้นครับขึ้น เดี๋ยวจะลองให้เดินหน้าแล้วถอยหลังดูนะครับอ่ะมาเลยเดินหน้ามาเลยเพราะใส่เกียร์เดินหน้าไปแล้วเดินหน้ามาเลย เร่งมาเลย กดมาเลย โอเคเริ่มมาอีกมาอีกมาอีก พอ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 อ่ะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับมีเกียร์ถอยหลังอ่ะถอยหลังตรงไหนครับโอเคไปถอยหลังครับถอยหลัง เลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วย โอเคเบรกครับเบรกอ่ะรอก่อนเดี๋ยวใส่เกียร์เดินหน้ารอเลยเดี๋ยวเราไปขี่กันนะครับเรามาดูการสตาร์ทอีกคันหนึ่งครับคันนี้นะฮะ Eaton นะครับลอง search หาข้อมูลได้นะครับออกใหม่คันนี้นะครับบอกก่อนนะครับ 135,000 นะครับฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับ 135,000 ออกศูนย์ IMAC นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูคันนี้กันครับ บิดกุญแจ นะครับ กำเบรกสตาร์ทเดี๋ยวโทษทีบิดกุญแจกำเบรกสตาร์ทนะครับ สตาร์ทปุ่มนี้ครับ หลายคันเกิน สตาร์ทที่เดียวติดนะฮะ โอเคนะฮะ หรือคันนี้นะครับพิเศษนะครับสามารถสตาร์ทเท้าได้นะครับ นี่บิดกุญแจนะครับอันนี้เป็นสตาร์ทไฟฟ้านะครับ กดทีเดียวติดเลยนิ่งๆเครื่องเดินเบา ไม่มีดับนะครับบอกก่อนนะ อีกรอบหนึ่งจะได้เป็นการประกันว่ามันสตาร์ทติดนะครับบิดกุญแจสตาร์ท เดินเบามาก นะครับ เราใหม่บิดกุญแจครับสตาร์ทมือก็สตาร์ทได้ดึงขึ้นธรรมดา ง่ายไหม อีกทีนึงอีกทีนึงแสดงว่ารถคันนี้ครับถ้าไม่มีแบตก็สามารถสตาร์ทได้นะครับแบตหมดสตาร์ทได้ถ้าแบตหมดเนี่ยสตาร์ทตัวนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้มีแบตนะครับแต่ถ้าเราแบตออกนะครับสตาร์ทเท้าได้ครับนี่ดึง โอเคไปลองขี่กันดูครับ ไปกันเลย เป็นไงฮะเป็นไง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลยนะครับ นี่ฮะ ดูอีกคันหนึ่งนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝาก2คันนี้ไว้ด้วยนะครับ นะ มานะครับ ขี่ได้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ โอเคครับ ฝากด้วยครับ Tiger ATV นะครับ 0959569705 ครับ สวัสดีครับ